คนโบราณจะเอาชิ้นนี้นี่ทำร่องอันนี้ อีกอันหนึ่งของการเคยเป็นทะเลเนี่ยหินกุมภลักษ์แบบนี้ที่น้ำมันหมุนนะหมุนวนนะมันเป็นแท่งหินขนาดใหญ่มากเลยนะพวกรอยต่างๆก็ยังอยู่รอยที่ทำแล้วแต่ไม่ตัดตามรอยได้นะครับรอยเสือโคร่ง เออใช่ใช่มันเหมือนอุ้งเท้าเสือจริงๆด้วยมันเหมือนหินสามวานเลยนี่นะร่องรอยหินตัดอะ อันนี้มานั่งให้ดูนะ ว่า ไอ้ตรงนี้มันกว้างประมาณฟุตหนึ่งเลยนะ ร่องอะ เออใช่ร่องมันจะใหญ่ตามขนาดของหินที่จะจะเอาไปนะ แต่ก้อนที่มันหือมาขนาดนี้เขาจะไปซอยให้มันเล็กขึ้นหรือเปล่านะ ท่านผู้ชมครับมาสรุปแล้วก็จบคลิปกันตรงนี้แล้วนะ อันนี้คือจุดที่เขาตัดหินออกไปแล้วนะ เนี่ยที่ผมบอกครับเสา เนี่ยนะหนึ่ง สอง สามแล้วจะเรียงไปเลยเนี่ยหลุมเสามันจะเรียงไปถึงโน่นเลยเสาดึงรอบ